สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่บ้านBangkokค่ะ วันนี้เราจะทำ ชะอมชุบไข่ทอดนะคะ ชะอมที่เราซื้อมาก็กำละ30เนาะแพงอยู่นะคะ ช่วงนี้ข้าวของอะไรก็แพงไปหมดเลยนะ แต่ว่ามันก็โอเคลองมา เด็ดแล้วนะคะ ก็จะประมาณว่าเมื่อก่อนเราซื้อกำละ15บาทแหละค่ะ ก็ได้เยอะอยู่นะ อันนี้แม่บ้านใส่ไข่3ฟองนะคะ ไข่ไก่เนาะ เบอร์ใหญ่เลย3ฟอง ส่วนชะอมเนี่ยเราได้มาเป็นแพรเราก็ ล้างน้ำทั้งแพรเลยนะคะ แล้วก็ค่อยเด็ดเนาะ อันนี้แม่บ้านจะใส่ น้ำปลาลงไปนิดนึงค่ะ ไม่ต้องเยอะเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเรากินกับ น้ำพริกกะปิค่ะเพื่อนๆ ไปทอดกันเลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เทน้ำมันปาล์มไปเลยเนาะ รอให้ร้อนนะคะ ค่อยเอาชะอม ไข่ของเราลงทอดค่ะ เกลี่ยให้กลมๆนะคะเพื่อนๆ อย่าให้มันหนามากนะ เดี๋ยวมันสุกช้านะคะ แล้วก็หรี่เป็นไฟกลางไว้นะคะเพื่อนๆ สัก3นาทีค่ะ แล้วเราก็มากลับเนาะ ทำการกลับเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวอีกสัก2นาทีก็เอาขึ้นได้เลยค่ะ แล้วเราก็เอาไปตัดเป็นชิ้นๆเนาะ จะได้สะดวก กับการจิ้มน้ำพริกกะปินะคะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ชะอมชุบไข่ทอดเนาะ เดี๋ยวเราตัดชิ้นนะคะ เพื่อนๆแม่บ้านBangkokค่ะ วันนี้เราจะทำผัดผักบุ้งไฟแดงนะคะ เพื่อนๆวันนี้วันอาทิตย์เนาะ มีข้าวต้มเหลืออยู่เนาะ แล้วมีปลาสลิดค่ะ แล้วก็มี ผักดองนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่บ้านก็เลยจะทำผัดผักบุ้งไฟแดงค่ะ ตอนนี้เราก็ตั้งกระทะ รอน้ำมันร้อนนะคะเพื่อนๆ ก็จะมีเราซื้อผักบุ้งจีนมานะ แล้วเราก็ล้างทำความสะอาดตัดนะคะ แล้วก็ เราจะมี กระเทียมนะคะ มีพริกค่ะ พริกบุบนะคะ พริกขี้หนูนะคะ แล้วก็มีน้ำมันหอย มีน้ำตาลทราย แล้วก็มีเต้าเจี้ยวนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราพอน้ำมันร้อนในกระทะแล้วเราก็ใส่ไปทีเดียวเลยนะคะ ไฟแรงไหมคะเพื่อนๆ ใส่น้ำมันพอสมควร ชิมดูนะคะเพื่อนๆให้รสชาติที่เราถูกปากนะ รสชาติดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราตักขึ้นเลยค่ะ ปิดไฟแล้วตักขึ้นได้เลยนะ ค่ะเพื่อนๆ ผัดผักบุ้งไฟแดงของเราเนาะ จะกินกับข้าวสวยร้อนๆหรือข้าวต้มก็ได้นะคะ เพื่อนๆลองเอาไปทำกันดูนะคะ เป็นมันม่วงนมสดนะคะ เพื่อนๆซื้อจาก Family Mart นะ เขามีเป็นครีมให้ด้วยเนาะ อากาศร้อนนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ 5 โมงเย็นแล้วนะคะ แดดแรงๆมากๆเลยค่ะ ก็เลยซื้อนี่มากินกันเนาะ อันนี้เป็นโอริโอนะคะ จากร้านวัวล้วนๆเนาะ โอริโอปั่นบวกวิปครีมนะคะ 60 บาทนะ เมนู 1 แถม 1 นะคะเพื่อนๆ 1 แถม 1 89 บาทค่ะ เป็นกาแฟปั่นเนาะ ผสมนมค่ะ นี่เป็นของแม่บ้านเองค่ะ เมนู 1 แถม 1 เมื่อกี้แหละ แต่ว่าเราเพิ่มวิปครีม 15 บาทนะคะเพื่อนๆ เป็นกาแฟผสมนมเนาะ แล้วก็ราดด้วยช็อกโกแลตด้วยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่บ้านBangkokค่ะ เช้านี้เราเจอกันเช้าวันจันทร์ที่ 24 มกราคม 2565 นะคะ ปีขานเนาะ <laughs> เช้านี้ตอนนี้ก็เกือบ 6 โมงเช้าแล้วนะคะ ตี 5:59 นาทีเนาะ แม่บ้านมาตลาดวัดหนองแขมเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ตื่นเช้านะคะ เมื่อวานนี้กินกาแฟปั่นไปเนาะ ปรากฏนอนไม่ค่อยหลับค่ะ ไปนอนเอาเกือบตี 1นะ แล้วก็ตื่นตี 5เจ้าสัวปลุกนะคะ แมวตัวแสบปลุกจะออกไปข้างนอกบ้านนะคะ แม่บ้านก็เลยถือโอกาสเช้านี้เดี๋ยวเรา ซื้อของตักบาตรเลยนะคะเพื่อนๆ อากาศก็ยังเย็นอยู่นะ ตอนเช้าๆก็ประมาณ 24-25 องศานะคะ แต่พอเดี๋ยว 10 โมงเนี่ยแดดแรงแล้วค่ะ ในบ้านเย็นอยู่นะ แต่ว่าข้างนอกก็ร้อนนะคะ อันนี้เป็นรถเมล์สาย 80 นะ เป็นรถน่าจะเป็นรถเกือบจะไฟฟ้าแล้วมั้งคะ ตอนนี้ ทางกทม.เขาก็เอารถไฟฟ้ามาวิ่งกันเยอะนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในตลาดเลยนะคะเพื่อนๆ หาที่จอดรถแป๊บหนึ่งค่ะ ซื้อ ผัดวุ้นเส้นกลับบ้าน2ถุงนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ยำปลาทูเนาะ เดี๋ยวตักบาตรเนาะ เอายำปลาทูตักบาตรนะคะ หมดนี่ก็132 บาทค่ะ อันนี้เนาะ นี่ก็เป็นบรรยากาศ ตอนเช้านะคะ น้องเอาโจ๊กหมูอย่างเดียวค่ะ พระท่านก็เดินไปเดินมานะคะ เดี๋ยวรอตักบาตรเนาะ เดี๋ยวซื้อ ข้าวเกรียบโป่งกับข้าวโพดคั่วนะเพื่อนๆเพื่อนๆเป็นข้าวโพดคั่วเนาะ3ถุง50นะ เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ เราก็ไม่ไปโซนผักเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้เราไปแล้วเนาะโซนผัก มีมะพร้าวเดี๋ยวค่อยมาซื้อให้มันหนัก เดี๋ยวเดินไปซื้อ ชาเย็นดีกว่าเพื่อนๆเป็นไข่นะคะตอนนี้หมูปิ้งนะ จากไม้ละ5 บาทก็เป็นไม้ละ7 บาทนะคะขึ้นทุกอย่างเลยเนาะ ซื้อปีกไก่6ไม้ค่ะเพื่อนๆ2ไม้15แล้วก็เอาข้าวเหนียว2ค่ะ หมูขายยังไงคะ
หมูมาละ3 ไม้ 20
3ไม้20เนาะค่ะ เป็นร้านกล้วยไม้นะคะเพื่อนๆอันนี้สวนมาเองเนาะกำละ13ค่ะ
ใช่เพราะว่า
แขมเพชรเกษมกระทุ่มแบนนี่ส่วนใหญ่จะปลูก กล้วยไม้นะคะเป็นสวนกล้วยไม้เนาะ ก็กล้วยไม้จะถูกนะคะ บรรยากาศตอนเช้า6 โมงกว่าค่ะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นร้านข้าวเหนียวไก่ข้าวเหนียวกึ่งข้าวเหนียวตับหมูเชียงไฮ้นะคะ อร่อยค่ะ สายๆคนรอคิวเยอะมากๆเลยเพราะว่าเขาขายถูกเนาะ เดี๋ยวเรานั่งกินก๋วยเตี๋ยวเจ้านี้ค่ะเพื่อนๆกินแต่เช้า เช้าค่ะเพื่อนๆตอนนี้ก็ยัง 6:20 น.อยู่นะคะ บรรยากาศตอนเช้าวันจันทร์นะ มาค่ะใครชอบก๋วยเตี๋ยว โบราณนะบะหมี่แห้งมากินด้วยกันค่ะเพื่อนๆกินแต่เช้าเลย เครื่องเยอะค่ะกินประจำแล้วเราก็ซื้อเส้นใหญ่น้ำกลับบ้านด้วยเนาะ จะกลับบ้านแล้วค่ะเพื่อนๆ ฟ้าเริ่มสาง ตรงนี้ก็เป็นของใช้เนาะเดี๋ยวดูซิมีอะไรบ้างเนาะสแตนเลสมาอีกแล้วเพื่อนๆ <laughs> สแตนเลสเนื้อดีค่ะ ตรงนี้มีร้านรองเท้าเนาะ พวกตะแกรงใช้ดี ตรงนี้ก็มีเป็นจิปาถะนะคะกิ๊บเกับหวี วันนี้วันจันทร์ค่ะ ก็คนจะน้อยหน่อยเนาะ แล้วก็ของก็น้อยนะคะ เสื้อตรุษจีนเยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆปีเสือน่ารักเนาะ เดี๋ยวไว้ค่อยมาซื้อค่ะ น่ารักดีเพื่อนสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของช่องแม่บ้านBangkokนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง ให้ช่องแม่บ้านBangkokด้วยนะคะเพื่อนๆ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราใน ช่องนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ